พุทธศาสนิกชนชาวตำบลกกโก จังหวัดลพบุรี สืบสานประเพณีตักบาตรเทโว โรหณะ กราบนมัสการพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่วัดดงน้อย ตำบลกกโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระครูจันทศิริธร หลวงพ่อสารัน เจ้าวาดวัดดงน้อย ประธานฝ่ายสงฆ์ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพุทธศาสนิกชนพร้อมใจร่วมทำบุญตักบาตรเทโว ณ ที่วัดดงน้อย เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สาม โดยมีนายก่อพล หุ่นสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งการจัดงานในปีนี้จัดรูปขบวนให้มีผู้แต่งกายเป็นเทวดา พระอินทร์ นางฟ้า เดินนำพระสงฆ์ลงมาจากพระพุทธไสยาสน์มหามงคลสิริโชค องค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรี ที่มีความยาว สี่สิบห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร และสูง สิบหก เมตร ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามวิถีไทย วิถีพุทธ เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งพระสงฆ์ได้เดินลงเพื่อมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนที่มารอยืนใส่บาตรกันอย่างเนืองแน่น ทุกคนต่างแสดงออกถึงความตั้งใจที่จะร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาอีกด้วย สำหรับประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ นับว่าเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน เป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากการโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลก สำหรับประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะวันออกพรรษาของตำบลกกโก เป็นประเพณีท้องถิ่นของตำบลกกโก ที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านาน ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น โดยจะนิยมปฏิบัติกันหลังจากวันออกพรรษาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ โดยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกกโกจะจัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวต้มลูกโยน ยารักษาโรค และของใช้อื่นๆที่จำเป็นของพระภิกษุสงฆ์มาทำบุญร่วมกัน และนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ในตำบลกกโกทั้งหมดจำนวนเจ็ดวัดประกอบด้วย วัดดงน้อย วัดบ้านไร่ วัดขุนนวล วัดบ้านใหม่ วัดป่าสัก วัดกกโก และวัดโคกม่วง มารับบาตรจากพุทธศาสนิกชน ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไปชลิต ผิวผ่อง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แต่งลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้